สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง โตเกียวรีเวนเจอร์ภาค สอง นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องในภาคเนี้ย ก็จะต่อจากภาคหนึ่งมาโดยตรงเลยแหละ อ่า ในตอนต้นเรื่องนะครับของเนื้อเรื่องภาค สอง เนี่ย ทางผู้สร้างเนี่ยเขาก็มีภาพ flashback หรือว่าเป็น เนื้อเรื่องย้อนของภาคหนึ่งมาให้ดูอย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าใครไม่เคยดูภาคหนึ่งมาก่อน แต่มันก็เป็นการย้อนแบบ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าถ้าต้องการที่อยากจะดูเรื่องภาคสองให้รู้สึกมันแล้วก็สนุกไปกับเรื่องราวต่างๆเนี่ย ควรจะดูภาคหนึ่งฉบับเต็มมาก่อนนะครับ ซึ่งในภาคหนึ่งเนี่ย ผมก็ดูใน Netflix มาก่อนนะครับ ซึ่งในภาคหนึ่งเนี่ยเขามีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับช่วงนั้น แล้วก็เรื่องราวที่อยู่ในหนังที่เป็นเวอร์ชั่นคนเนี่ย คนแสดงนะครับ ก็จะยังคงยึดตามเรื่องราวที่อยู่ในการ์ตูนอยู่อ่านะครับ ในส่วนตัวนะครับ ถามว่าชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ผมชอบทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ทั้งในแบบของการ์ตูนแล้วก็ในแบบของ หนังที่เป็นคนแสดง ซึ่งใน แต่ละเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ อย่าง ในการ์ตูนเนี่ย สิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือว่า เขาจะมีการบอกเล่ารายละเอียดเรื่องราวเหตุผลต่างๆ ว่าตัวละครต่างๆเนี่ย ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนั้นลงไปนะครับ โดยเฉพาะฉากที่พระเอก จะย้อนเวลา ไปแก้ไขอดีตเนี่ย ทุกครั้งที่ย้อนเวลาเนี่ย ก็จะมีจุดประสงค์ชัดเจนว่าย้อนไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ เข้าใจเรื่องราวได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนในหนังข้อดีในหนังที่เป็นเวอร์ชั่นที่คนแสดงเนี่ย มันจะเป็นการ เขาเรียกว่ายังไงสรุปเนื้อเรื่องราวแบบจากในการ์ตูนมาแบบแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเนี่ย เอามาให้ดูกัน นะครับ ซึ่ง บางฉากโดยในบางฉากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็เข้าใจนะครับ ผมเข้าใจเนื้อเรื่องทั้งหมดเลย โดยส่วนตัวเนี่ยผมดู หนังที่เป็นเวอร์ชั่นคนก่อนนะครับ ผมก็เข้าใจนะ แล้วผมก็มาดูในการ์ตูน มันก็ยิ่งทำให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นไปอีกอ่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ในเวอร์ชั่นของที่เป็นหนังที่คนแสดงเนี่ย การการคัดเลือกตัวแสดงเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ย ผมว่าเขาทำได้ดีนะครับ ถอดแบบมาจากการ์ตูนได้ค่อนข้างเหมือนทีเดียวเลยแหละ โดยเฉพาะไมกี้กับดราเค่นนะ เหมือนมากๆเลยนะครับ ทั้งความ ความ smart ความเท่ ทรงผมเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยโอเคเลยเหมือนในการ์ตูนมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาเป็นตัวเอกมากกว่าพระเอกอีกนะในความรู้สึกผมนะครับ ส่วนพระเอกเนี่ย ในภาคหนึ่งเนี่ย ผมว่าเขาดูเห่ยแล้วก็ดูดูเชยเกินไปอ่ะ ดูมันยังไงอ่ะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมาะกับหนังลักษณะที่เป็นแก๊งเลยอ่ะ แต่ว่าภาคสองนะครับ ภาคสอง ตัวพระเอก ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมความฉลาดความ smart มีมากกว่าภาคหนึ่งนะครับเขาพัฒนาบทบาทพระเอกขึ้นมาในภาคสองนะครับ ถ้าไปดูแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ซึ่งถ้าใครชอบหนังสไตล์แก๊ง หนังแอ็คชั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่า ไม่ผิดหวังนะครับกับเรื่องนี้อ่านะครับส่วนเรื่องราวอื่นๆผมว่าเขาก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่าทั้งฉากแอ็คชั่นฉากบู๊ฉากอะไรเนี่ยก็โอเคนะครับเรื่องราวมันก็ลื่นไหลดีลำดับภาพได้ดี รวมทั้ง บทผมว่ามันกระชับมากขึ้นนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือในภาคสองเนี่ย เขาทำเนื้อเรื่องราวให้มัน มันสั้นเกินไปผมว่านะมันสั้นมากเลยนะคือดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับมันสนุกทุกฉากเลยนะครับ แล้วก็ดูเพลินมากๆเลย พอถึงตอนจบผมก็ตกใจว่าอ้าวเฮ้ยจบแล้วเหรอ นี่มันแป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอโดยในภาคสองเนี่ย จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสามนะครับเพราะว่า ในตอนจบของภาคสองเนี่ย ตรงท้าย end credit เนี่ยเขาจะมี ตัวอย่างของภาคสามมาให้เราดูด้วยนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นบทสรุปยังไงอะไรยังไงต่อนะครับตรงประมาณนี้นะโดยในภาคสามเนี่ยจะเข้าในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับในเรื่องราวเนี่ย เรื่องราวของภาคสองเนี่ยก็ยังคงวนเวียนอยู่กับการ ย้อนอดีตไปมานะครับระหว่างปัจจุบันกับอดีตเนี่ย จนทำให้ ตัวละครต่างๆในเรื่องเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงพลิกไปพลิกมาอยู่เรื่อยเลยนะครับซึ่ง ทำให้เรารู้สึกลุ้นไปกับตัวละครต่างๆในเรื่องทำให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้น เพิ่มจากภาคหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูแล้วชอบหรือไม่ชอบฉากไหนอะไรยังไงก็มาคุยกันได้ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเนี้ย ผมให้ แปดจุดห้า คะแนนนะครับเนื่องจากว่า เขาทำได้เขาทำมาสั้นเกินไปไงเออมันสั้นเกินไปมันจริงๆเขาน่าจะทำได้ยาวกว่านี้นะประมาณสักสองชั่วโมงผมว่าพอดีแหละ น่าจะอธิบายเหตุผลเรื่องราว ให้มันชัดเจนมีรายละเอียดมากกว่านี้คือถ้ามีการใส่รายละเอียดให้มันมากขึ้นเนี่ยผมว่าเรื่องเนี้ย จะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยว วันต่อไปผมไปดูหนังเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าชอบแล้วก็น่าสนใจเนี่ย ผมก็จะเอามานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ